น้ำพริกเห็ดค่ะทุกคน จะไปถึงไหนถึงไหนก็ไม่พ้นน้ำพริกอยู่ละค่ะ วันนี้เป็นน้ำพริกเห็ดหล่มนะคะทุกคน บ้านเราเขาเรียกว่าเห็ดหล่ม แต่ว่าทางอีสานเขาจะเรียกว่าเห็ดไค เห็ดหล่มนี่ทางเหนือเขาจะขายแบบแยกนะคะ ดอกที่มันบานหน่อยที่มันแก่ๆหน่อยก็จะแยกขายต่างหาก ไอ้ดอกที่มันเป็นดอกตูมๆเขาก็แยกขายออกแพงหน่อย เพราะว่าไอ้ดอกที่มันบานๆนี่เขาก็จะทำเอาไปขายให้ตำน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ พอได้มาเราก็เอามาล้าง พอได้ตอนเย็นนี่ก็ต้องล้างแล้วก็ห่อเอาไว้ตอนกลางคืน เรียกว่าหมกเอาไว้ค้างคืน ก็จะได้ระอุเน่ากันให้พอเลยค่ะ เน่าในที่นี้ไม่ใช่ว่าเน่าเสียนะคะ ทางเหนือเขาจะเรียกว่าหล่มค่ะ หล่มให้พอเลย
นำไปย่างบนเตาถ่านเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังกันหน่อยนะคะ ห่อใบตองให้หลายๆชั้นหน่อยชิดหน่อยจะได้ไม่รั่ว
มิด
เดี๋ยวน้ำเขาจะไหลออกเยอะ
หรือถ้าจะทำเยอะๆนี่เราก็ต้องใช้วิธีนึ่งเอา เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหมกเดี๋ยวก็เขาก็จะไม่สุกนะคะ อันนี้นึ่งแล้วค่ะเนี่ยพอทำเยอะๆใช้ใบตองรองกับซึ้งแล้วก็เอาขึ้นไปนึ่งเลยค่ะ
ฝนก็ตกดีจังได้ยินเสียงไหมคะ เสียงดังปกปกปักปักนั่นก็คือเสียงฝนนะคะทุกคน
แล้วก็ระหว่างที่หมกเห็ดนั้นเราก็จีพริกจีหัวหอมไปด้วยค่ะ
จี
เพราะว่าน้ำพริกเห็ดนี้เราจะไม่มีการใส่กระเทียมนะคะ ใส่แต่หัวหอมแล้วก็พริกเท่านั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แกะห่อหมกเห็ดออกมานี่กลิ่นนี่ฉลุยเลยค่ะ นี่กลิ่นนี่จะแรงนิดหน่อย แต่ว่าเวลากินแล้วอร่อยนะคะ กลิ่นเหมือนเน่าๆนี่แหละค่ะ <laughs> ของเหม็นแต่ว่าคนชอบซะงั้นนี่ค่ะ ถ้าไม่กลิ่นไม่แรงนี่ก็ถือว่าไม่ใช่น้ำพริกเห็ดหล่มแล้วค่ะ แล้วก็มาเตรียมตำน้ำพริกกันเลย ด้วยการตำพริกกับหัวหอมที่เอาจี่สุกแล้วมาตำค่ะ ตำให้แหลกเลยนะคะ แล้วไม่ต้องใส่พริกเยอะ แล้วไม่ต้องใส่พริกที่เผ็ดๆนะคะ เพราะว่าเห็ดเขาไม่ชอบเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นเผ็ดจดเลิศไปมันก็ไม่อร่อยนี่ค่ะ พอตำพริกแหลกแล้วก็เอาเห็ดที่เราหมกไว้มาลงตำเลยค่ะ ตำให้ค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกับลาบเลย แต่ว่าตำเนี่ยมันจะนัวกว่า ให้เขาเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเห็ดเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รับความเผ็ดความเค็มมากนัก แล้วก็เอาไปตั้งกระทะเจียวกระเทียมนิดนึง แล้วก็ค่อยเอาเห็ดลงไป ค่อยเอาน้ำพริกลงไปผัดค่ะ ก็จะได้น้ำพริกเห็ดหล่มประมาณนี้เลยค่ะ น้ำพริกเห็ดหล่มนี้ก็จะกินกับเฉพาะ แตงกวาแล้วก็หน่อไม้ต้มเท่านั้นนะค้างอ่ะแตงร้านแตงร้านอ่ะหอมอร่อยเลยหอมเห็ดที่มันเน่า
ขึ้นคะ จะหอม
ก็ยังไม่พอนะ หอมแตงกวาเข้าไปอีกยิ่งโอ้ยหน่อไล่ต้มนี่ก็อร่อยค่ะ แต่บางคนก็ยังกินกับหน่อโอด้วยนะคะ แต่หน่อต้มนี่ถ้าเป็นหน่อต้มป่งนี่ก็จะกรอบอร่อยเลยค่ะ